มาพี่น้อง มื้อนี้ยายม่วนบ่ได้ไปสร้างเวียกสร้างงานอีหยัง ยายม่วนมาเลี้ยงงัวเด้อมื้อนี้ การเลี้ยงงัวนี่ก็ดีอย่างหนึ่ง เสียอย่างหนึ่ง มันบ่ได้ไปไสพี่น้อง อยากไปเที่ยวไสก็บ่ได้ไป บ้านเมืองคนไปเที่ยวไสก็บ่ได้ไป เพราะว่าห่วงงัว แต่ว่ายายม่วนก็ว่าสิขายออกอยู่ดอก มันขายบ่ออกพี่น้อง มันงัวถืก ยายม่วนก็เลยต้องเลี้ยงไว้ซะเด้ คันเป็นราคานี่ก็ โอ้ย ส่วนเป็นราคายายม่วนก็สิมี 10 กว่าตัวเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มีแปดเนาะ แต่ว่าก็เลี้ยงไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง งัวก็สิจ่อยแหน่ เป็นงัวแม่ลูกอ่อน เทิงงัวก็บ่ได้ปล่อย ตัดหญ้ามาให้กินอยู่ คนก็ยากนำ เฮาก็หาเงินใช้ในชีวิตประจำวันนำเนาะพี่น้องเนาะ งัวมันบ่ได้ขายเด้แม่นบ่ ก็เลี้ยงไปพู้นละ ช่วงออกพรรษาพู้นละ ยายม่วนก็สิได้ขายอยู่ดอก สองตัวสามตัวอยู่ คันเป็นราคา คันเพิ่นมาซื้อไปเลี้ยงก็สิขายไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย ยายม่วนก็จงหม่องนี้ไว้ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหยัง บ่ได้มีกำไร บ่ได้มีอีหยังเด้นี่พี่น้อง บ่มีกำไร มีกะทุนอีหยังเด้นี่ บ่ได้หยังแล้ว คันบ่ได้ขายงัวเนาะพี่น้อง คนเลี้ยงงัวเนาะ พู้นแล้วกินอยู่พู้นแล้ว ข้างๆ เลยก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเด้น่ะพี่น้อง ฉีดดีดี ฉีดซุปีซุปี ก็จักสิว่าจั่งใด เว้าหยังก็บ่ได้เนาะ ก็สิฉีดก็ฉีดไป ปล่อยไว้เดือนหนึ่งค่อยปล่อยงัวมากินซะตั๊ว ฝนตกฮ่ำซุมื้ออยู่ดอกพี่น้อง มันก็ไหลลงไป ไหลลงไปตะลุ่มพู้นละ หาซุ่มอยู่ตะลุ่มพู้นละ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัว ปล่อยงัว หัวตะปล่อยเด้พี่น้อง หัวตะออกเลยยาย หัวตะมาเด้นี่กับพ่อบ้าน ตัดหญ้าอยู่บ้านพู้นแล้ว หญ้ามันสกปรกหลายอยู่บ้านพี่น้อง ก็เลยชวนกันตัดหญ้า ตัดหญ้าตัดเล่ซั่นนี่ ให้มันทำความสะอาดอยู่บ้านซะเด้พี่น้อง มื้อนี้ยายก็ได้ บาดนี้ก็พากันกินข้าวเช้าแล้วก็พากันชวนกันออกมาซะตั๊วบาดนี้ เอาหญ้าออกมาให้งัวนำ รอดนี่ก็มีแต่หญ้าหวานอิสราเอล ก็บ่มีเวลาตัดให้งัวเด้นี่พี่น้อง ก็สิหาเวลาตัดอยู่ดอก เวลาไปไสหมดบุ เวลามาเฮ็ดคลิปหมดพี่น้องเอ้ย ไว้ยายก็ได้ เวลายายม่วนเนี่ย เวลาไปไส เวลายายก็อยู่นำคลิปนี่แหละพี่น้อง ยายเฮ็ดคลิปเนาะ เงินเดือนเงินดาวก็บ่มีเพิ่นนำเพิ่นเด้ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ยายม่วนก็บ่มีรายได้รายดีอิหยังดอก ก็ได้นำคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้พอได้อยู่ได้กินเดือนละ 2,000 3,000 4,000 5,000 ก็ว่าไป เดือนใดได้หลายก็ได้หลายไป เดือนใดได้น้อยก็ได้น้อยพี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปจั่งซี้ล่ะ คนชาวไร่ชาวนาชาวสวนบ่มีการมีงานมีคำอิหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ยายม่วนก็ได้ สิไปหาหมู่มาดำนาอยู่เด้พู้น ตะกร้ายายม่วนอยู่ไกลๆ พู้น ไกลๆ พู้น สิไปหาหมู่มาหลกกล้าไปดำนาให้ซะเด้ ยายม่วนนี่ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้อยู่ แต่ว่ายายม่วนนี่บ่แม่นคนดูปานนั้นเด้อ ยายม่วนน่ะ บ่แม่นคนสิดูไปอันดำไฮ่ดำนาหลกกล้าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แข็งแรงปานนั้นน่ะนะ เฮ็ดแนวหมู่นั้นบ่สู้ บ่สู้พี่น้อง เฮ็ดแนวหมู่นั้น คันเฮ็ดคลิปเว้าแวะๆๆๆๆ อยู่จั่งซี้ไคอยู่ ก็สิพาเบิ่งงัวน้อยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่มีงัวมีควายก็เบิ่งเด้อ อันบ่แม่นอันขายฝันเด้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ลำบากยากแค้นแสนเข็ญอยู่เด้ ส่วนที่ไปตัดหญ้า ตัดหญ้ายากแท้เด้พี่น้องเอ้ย ส่วนที่ตัดหญ้าจัดคาแล้ว ส่วนที่ได้ไปธุระธุรังทางใดก็ได้ คันมีที่จัก 50 ไร่นี่ โอ้ย จะแม่นยายสิบ่ขายเด้องัว ยายสิปล่อยไว้โลด ปลูกหญ้าแพงโกลาไว้หมด 50 ไร่นั่น ต้นไม้ปลูกไว้นำกลาง นำกลาง นำกลาง เว้นไว้ เว้นไว้อัน 40 เมตร 40 เมตร ปลูกต้นไม้ 40 เมตร ปลูกต้นไม้ไว้หั่น ให้หญ้ามันขึ้นอยู่นั่น ให้งัวกินอยู่นั่น โอ้ย จะมันข่อยสิบ่ขายซะงัวเนี่ย คันแม่นมีที่ 100 ไร่เนี่ย ก็สิปล่อยงัวกินโลดนะพี่น้อง วางซั่นตัวแม่นบ่ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันตอนนี้แล้วพี่น้อง มื้อหน้าค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะกันเนาะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย ค่อยพ้อกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง